สวัสดีกรเป็นยังไงบ้าง วันนี้ป่านมาจัดอบรมผู้นำชุมชน ผู้นำชุมชนที่นี่เข้มแข็งมากเลยนะกรพอผู้นำเข้มแข็ง เขาก็จะเป็นกำลังหลักในการพัฒนาชุมชนของเขาเอง ป่านเชื่อนะว่า คนที่เป็นผู้นำในชุมชน จะสามารถนำชุมชนไปสู่เป้าหมายได้ดีกว่าคนนอกอย่างเราๆอีกนะ เพราะแบบนี้นี่เอง กรมการพัฒนาชุมชนของเราจึงได้จัดทำหลักสูตร ผู้นำการพัฒนา ผู้นำการเปลี่ยนแปลงชุมชน และผู้นำนวัตกรรมการพัฒนาขึ้น เชื่อไหมว่ามีคนเข้าร่วมโครงการถึง 12,000 กว่าคนเชียวนะ และยังรับผู้มีความรู้ระดับปริญญาตรีเข้ามาเป็นอาสาพัฒนา หรืออสพ ให้นำแนวคิดการพัฒนาชุมชนเนี้ยไปปฏิบัติการในพื้นที่ชนบทอีก 200 คนเชียวนะ ป่านเชื่อนะว่า ถ้าผู้นำชุมชนทุกชุมชนเข้มแข็ง ชุมชนก็จะเข้มแข็ง และถ้าชุมชนเข้มแข็งรวมกัน ประเทศของเราก็จะพัฒนาต่อไปได้ ทางกรล่ะ เป็นยังไงบ้าง สบายดีนะ ป่านเชื่อว่าชาวชุมชนที่สังขละบุรี คงเข้มแข็ง และน่ารักไม่แพ้คนที่เกาะสีชังนี้แน่นอน ตอนเนี้ยป่านตัดสินใจแล้วว่าจะอยู่ที่นี่ไปเรื่อยๆ ป่านมีความสุขที่ได้เห็นรอยยิ้มของชาวบ้าน และป่านก็เชื่อว่ากรคงรู้สึกอย่างนั้นเหมือนกัน
แฟนเหรอจ๊ะ
เปล่าครับพี่น้อยเพื่อนนะครับเขาก็เป็นพัฒนากรเหมือนกันนะครับแต่ว่าตอนนี้เขาอยู่ที่เกาะสีชังนะครับ
อืม เออนี่ก่อน และเรื่องที่จะขอย้ายเนี่ยบอกหัวหน้าหรือยัง
ยังเลยครับพี่น้อย ผมว่ากะจะรอสักอีก2-3 วันนะครับรอให้งานเอกสารของผมเนี่ยเสร็จเรียบร้อยซะก่อน
ที่นี่นี่อาถรรพ์จริงๆเลยเนาะพอทำงานเริ่มจะคุ้นๆแล้วก็ไปกันแบบนี้ทุกทีเลยอะ แต่ถึงยังไงเนี่ยนะพี่ก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับกร ถึงแม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆก็ตาม
ผมก็ดีใจนะครับที่ได้รู้จักหัวหน้ารู้จักพี่น้อยแล้วก็ชาวบ้านที่นี่ แต่พี่น้อยยังไม่ได้บอกผมเลยนะครับว่าในสมัยก่อนคนที่ เป็นกำลังใจให้พี่น้อยทำงานในพื้นที่ห่างไกลแบบนี้ได้คือใครล่ะครับ
พี่นึกว่ากรลืมไปแล้วซะอีก คนที่ทำให้พี่มีกำลังใจในการทำงานต่อก็คือ พระเจ้าอยู่หัวยังไงล่ะ เพราะเราคือข้าราชการ ข้าในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และงานของเราก็คือ รับใช้ประชาชน
แม้ ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้านลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง กี่ล้านหยาดเหงื่อที่พ่อหลังเพื่อคนไทย กี่แสนนาทีล่วงไป